มีร้านยายคนหนึ่ง เขาชอบทำกับข้าวมาก เขาชื่อยายใบตำลึง เขาชอบการทำกับข้าวเป็นลูกรัก แต่วันหนึ่งเขาได้ตัวลง เขาได้สติเขาไปแล้ว แล้วเขาก็ตัวเขาก็ไปแล้ว เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งเป็นลูกเป็นหลานของเขา เขาได้มาเจอยายเขาเป็นอย่างนี้ เขารีบไปช่วยยาย แต่มันก็สายไปแล้ว เขาเลยไปนั่งร้องไห้ตรงกำแพง หลานยาย เขาได้ร้องไห้เสียใจหนักมาก แต่เขาก็ต้องเอาร่างยายไปฝังศพ แล้วยายก็ได้ไปสู่สุคติ แต่ว่าเขาได้อุ้มยายไป อุ้มยายแล้วเขาก็จะเอาไปฝังศพ เขาก็ได้อุ้มยายแต่เขาอุ้มไม่ค่อยไหว เขาพยายามสักพักหนึ่ง แต่เขาก็อุ้มไม่ไหว ในที่สุดเขาก็อุ้มไหว และยายเขาก็ไป แล้วเขาก็หนักมากที่อุ้มยาย เขาก็เลยรีบวิ่งไป แต่มีภารโรงคนหนึ่ง เขาได้มาเห็นวิญญาณยาย แล้วเขาก็ได้สติหลุดลงไป แล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมา เขาก็เลยวิ่ง วิ่ง แล้วเขาก็ทิ้งไม้กวาดไว้ตรงนี้ แล้วละครเรื่องนี้สอนไว้รู้ว่าเราชอบทำกับข้าว คนเราไม่ชอบทำกับข้าวได้ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ